สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่ผิวเหี่ยวย่นย่นผิวไม่เต่งไม่ตึงผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะใครไม่มีก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งเด็กได้เลยนะคะในส่วนของแป้งข้าวเจ้าก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะหรือใครจะใช้เป็น baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนสองตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ ไม่ฉะนั้นก็จะผสมยากนะคะผสมให้แป้งข้าวเจ้ากับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้ครีมนีเวียนะคะในส่วนของครีมนีเวียก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนเราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะทุกคน ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สูตรนี้บอกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะผิวฉ่ำน้ำผิวฉ่ำกรูมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะใครที่มีริ้วมีรอยมีผิวแห้งกร้านนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ทำเข้ากันแล้วเนื้อก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะทุกคนเขาไม่แยกชั้นนะคะ สูตรนี้แปรงไม่เหมาะนะคะนอกจากมือกับหลังช้อนนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่าสูตรนี้ผิวฉ่ำโกลมากๆเลยนะคะใครที่ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะทุกคน พอกหนาๆเลยนะคะทุกคน พอกให้หนาๆให้ขาวๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือปล่อยให้แป้งเขาแห้งนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ